นิตยาแจ่มช้อย อาร์มค่ะ เป็นแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ iOS แอปพลิเคชันชื่อ BoxBox ช่วยทำให้การใช้บริการต่างๆสำหรับสุนัขง่ายขึ้นกับเจ้าของสุนัข และด้วยความที่เป็นระบบก็จะช่วยสร้างมูลค่าของรายได้ให้กับเจ้าของกิจการเช่นกันค่ะ โดยภาษาที่ใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันนี้คือภาษา Swift ค่ะ แอปพลิเคชันจะแยกเป็น 2 ฝั่งค่ะ ฝั่งแรกจะเป็นฝั่งของลูกค้าหรือเจ้าของสุนัขที่เข้ามาใช้บริการ โดยฟังก์ชันแรกคือการจองค่ะ โดยบริการที่มีในแอปก็คือบริการฝั่งอาบน้ำตัดขนกับโรงแรมค่ะ ฟังก์ชันที่ 2 นะคะ เมื่อเราทำการจองเสร็จแล้วอะค่ะ ก็จะมีการอัปเดตสถานะบริการต่างๆ ตั้งแต่การรับสุนัข การให้บริการจนถึงสุนัขถึงบ้านค่ะ โดยการอัปเดตสถานะนี้จะเป็นสถานะในรูปแบบของรูปภาพและข้อความค่ะ แอปพลิเคชันในฝั่งที่ 2 นะคะ ก็คือเป็นฝั่งของแอดมินและคนขับรถรับส่งสุนัขค่ะ โดยที่ฟังก์ชันหลักๆของแอปพลิเคชันฝั่งนี้ก็คือการเป็นการอัปเดตข้อมูลสถานะให้บริการต่างๆค่ะ ปัญหาอย่างแรกที่เจอเลยนะคะ ก็คือปัญหาการหาข้อมูลที่จะนำมาใช้ค่ะ ซึ่งตอนแรกค่ะ ตัวผลงานตั้งใจว่าจะใช้เป็นกรณีศึกษาจากเจ้าของกิจการจริง ๆ แต่พอหาข้อมูลไปมาค่ะ เจ้าของกิจการไม่ยินดีที่จะให้ใช้ข้อมูลค่ะ เราก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ค่ะมาเพื่อให้เข้ากับตัวแอปค่ะ และปัญหาใหญ่ของผลงานชิ้นนี้เลยก็คือปัญหาในฝั่งของ programming ค่ะ คือไม่สามารถเขียนโปรแกรมให้ตรงกับการที่ออกแบบมาได้ 100%ค่ะ แต่ก็พยายามเขียนให้ตรงกับที่ออกแบบมาได้มากที่สุดค่ะ การทำงานและแก้ปัญหาร่วมกันกับเพื่อนค่ะ ด้วยความที่ทำงานเป็นคู่อะค่ะทำให้บางครั้งอะความคิดอาจจะไม่ตรงกัน แต่ก็พยายามปรับและคุยกันค่ะ ได้เรียนรู้การทำงานค่ะ ว่าแบบนี้ในบางครั้งมันอาจจะไม่เป็นในแบบที่เราคิดก็ได้อะค่ะ แต่เราก็ต้องคิดว่าเราจะทำยังไงให้งานของเราไปต่อได้ค่ะ คิดจะเพิ่มฟังก์ชันในส่วนของ live video ค่ะ ที่จะอยู่ในส่วนของการติดตามสถานะของบริการค่ะ เพื่อที่จะให้เจ้าของสุนัขค่ะ ได้ทราบความเคลื่อนไหวความเป็นอยู่ของสุนัขได้มากขึ้นค่ะ ผลงานที่ชอบนะคะ ชอบเกมฝึกสมองเพื่อชะลอภาวะสมองเสื่อมสำหรับผู้สูงอายุเป็นพิเศษค่ะ ตัวงานนี้จะเป็นเกมบนระบบปฏิบัติการ iOS ค่ะ ชอบตรงกราฟิกและผลงานชิ้นนี้ค่ะ รู้สึกว่าการวาง story ของเกมดี และมีส่วนของการบันทึกการประเมินต่างๆ และการให้ข้อมูลคำแนะนำด้วยค่ะ รู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมายมากค่ะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดตามผลงานได้ที่เพจ Facebook และ Instagram ชื่อ FUNCSLASH นะคะ ขอบคุณค่ะ